สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ตี้มีเคสอะไรมาแชร์ให้เราฟัง
ก็ยังพื้นฐานบนเคสไตอยู่นะครับแต่ว่าเคสนี้มีความพิเศษนิดนึงคือผู้ป่วยเขามีโรควัณโรคมาด้วย
อืม อืมมีวัณโรคมาด้วยอืม
ใช่ใช่ครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็นวัณโรคแล้ว คือน่าจะส่งผลถึงไตด้วยทีเนี้ยไม่รู้เพราะสาเหตุไหนนะครับ อันนี้เราก็สอบถามนะ แต่ผู้ป่วยเองก็ก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นด้วยเพราะยาหรือว่าตัววัณโรคที่มันไปมีไปมีผลกระทบทำให้ไตมันเสื่อม
ใช่ ใช่เพราะวัณโรคเขาต้องทานหลายๆเดือนติดต่อกันอืม
อ่าใช่ครับใช่ครับ เคสนี้ครับจริงๆแล้วค่า ค่าไตเนี่ยเขาส่งย้อนหลังมาให้ดูตั้งแต่ต้นเดือน
ค่ะ
นะครับเขามองว่าเขาคุมอาหารดี
อืม
ก็คือสังเกตไหมครับเขาจะตั้งหนึ่งสองสี่เขาจะแทบเช็คผลเลือด ถี่มาก
ตลอดอืม
ถี่มากนะครับการคุมอาหารของเขาเนี่ยจะเห็นเลยได้เลยว่าค่าของเสียเขาดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนวันที่สิบหก ธันวาล่าสุดเนี่ยครับเขาก็มาเจอกับตี้นะครับก็เขาก็ถามว่ามันช่วยได้จริงไหมเขาก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่คุมอาหารดีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้าคุมอาหารได้ดีอยู่แล้วก็เอาไปทานเถอะ
อืม
คือสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ก็คืออูมิมันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู
อืม
ถ้าผู้ป่วยท่านใดที่คุมอาหารได้ดีและตัดสินใจที่จะคุมอาหารอย่างจริงจังเนี่ยลองดูได้เลยว่าค่าไตก่อนทานอูมิ
ค่ะ
ที่คุมอาหารเฉยๆกับหลังทานอูมิแล้วคุมอาหารไปด้วยเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
อ่าฮะ
สุดท้ายพอเขาส่งมาให้อะครับล่าสุดคือวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
เมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนค่าไตเขาเนี่ย เรียกได้ว่าค่า บี ยู เอ็น นะครับ ต้นเดือนเขาอยู่ที่สี่สิบสาม
อืม
ตอนนี้ล่าสุดวันที่ยี่สิบสามเขามาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก
โอ
โอ้
้
ปกติเลย
ใช่ใช่แต่ก่อนหน้านั้นเขามีการคุมอาหารนะครับมันก็มีการลดลงมาเรื่อยๆมาเป็นสามสิบเอ็ดมาเป็นสามสิบแปดมาเป็นสี่สิบสองจนมาเจออูมิเนี่ยแล้วเขาก็คุมอาหารเหมือนเดิมแล้วเขาทานอูมิไปด้วยการว่าค่า บี ยู เอ็น ลดเยอะมาก
ไม่ถึงเดือนนะคะ
อ่าใช่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าในจอเห็นไหมเอ่ย
อ่า
โอ้
อ่า
โอ้แป๊บ
เห็นไหมครับว่าค่า บี ยู เอ็น ลดลง
ค่ะ
แล้วค่าครีเอตินินก่อนหน้านั้นอยู่ที่ สองจุดหกสี่ เขาก็ตรวจมาเรื่อยๆก่อนที่จะเจออูมิอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด
อืม
อืม
ก็ลดไปเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด
โอ้
อืมก็เกือบปกติ
ซึ่งส่งผลทำให้ค่า อี จี เอฟ อาร์ ครับตอนแรกวันที่หนึ่งเขาเหลือ
ค่ะ
สามสิบสาม ก่อนเจออูมิอ่ะเขาคุมอาหารด้วยมันก็เลยขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด พอทานอูมิไปด้วยกลายว่าพุ่งไปที่ แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ก็เกือบปกติ
ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
คือเคสนี้คือ
โอ้
เห็นได้ชัดเลยครับว่าถามว่าการคุมอาหารเนี่ยช่วยผู้ป่วยไตได้ไหมช่วยได้จริงๆนะครับแต่ถามว่าถ้าท่านใดที่อยู่ในเคสที่วิกฤตจริงๆแล้วการคุมอาหารเนี่ยมันไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยแล้ว
ไม่ได้อ้าว ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะมาฟื้นฟูไตให้มันไวขึ้นจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับอาการอื่นๆหรือโรคแทรกซ้อนอื่นๆอย่างเคสเนี้ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าก่อนหน้านี้ค่าไตเขาก็ขึ้นมาตลอดแล้วขึ้นได้ดีด้วยแต่ขึ้นในอัตราที่ค่อยๆขึ้นแต่พอมาทานอูมิได้แค่สองอาทิตย์
สองอาทิตย์วันละ
วันละสองซอง
วันละสองซอง
เช้าเย็น
อืม
กลายเป็นว่าค่าไตเขาพุ่งมาสามสิบเขาบอกเขาตกใจมากเขาไม่คิดว่าค่าไตมันจะสามารถฟื้นฟูได้ไวขนาดนี้
เราดูเองเรายังตกใจเลยอ่ะ
ก็เคสนี้ดูเองคือเนื่องจากเขาเป็นคน พูด พูดง่ายๆคือตอนเขาโทรมาเขาก็จริงเหรอ
อืม
จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยที่เขาติดตามเรามานานเขาก็เลยอ่ะไหนก็ลองลองดูกันสักตั้งก็ลองไปหนึ่งกล่อง กลายเป็นว่าตอนนี้ล่าสุดเขาก็เพิ่งสั่งไปอีก
ค่ะ
ใช่ใช่ก็จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณอูมิด้วยนะครับเพราะว่า มันสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าคือมันช่วยได้จริงๆแล้วผู้ป่วยที่วิกฤตวิกฤตหลายๆเคสเนี่ยเราเห็นกันมาเยอะแล้วว่าค่าไตมันสามารถฟื้นฟูได้ไวแล้วหนีในเรื่องของการฟอกได้จริงๆแต่ผู้ป่วยเองก็ย้ำเรื่องเดิมนะครับต้องคุมอาหารให้ได้ด้วย
อืม อืม
นะครับ
ใช่โอ้
ครับผม
อันนี้เคสนี้ต้องขอบคุณพี่ตี้มากเลยค่ะโอ้โหขอบคุณ
ได้ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.